สืบเนื่องมาจากว่า เมื่อ ไม่กี่วันมานี้ น่าจะใช้คำว่าไม่กี่วัน เพราะว่าได้เห็นโพสต์ของ หลวงปู่ฮก เป็นกลุ่ม Facebook ของหลวงปู่ฮกว่าวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 หลวงปู่เนี่ยจะเมตตาแจก รูป ขนาดห้อยคอหลังแผ่นทองเหลืองเนี่ย ให้ผู้ที่ไปกราบเนี่ยกราบไหว้เนี่ยคนละ1บานจนกว่าของจะหมด ก็ลำบากเลยทีนี้ พอรู้ข่าวปุ๊บก็ต้องรีบตื่นแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:23 น.ก็กำลังจะขับรถไปยังวัดราชเรืองสุข วัดของหลวงปู่ฮกบ้านบึง เพื่อที่จะไป รับรูปขนาดห้อยคอหลังแผ่นทองเหลือง1รูป ทางเพจแจ้งว่าให้คนละ1บาน จนกว่าของจะหมด ก็เดี๋ยวจะต้อง ไปรับซะหน่อยของดี ของมันต้องมี เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางไป วันนี้ก็ได้ห้อยนี่ด้วยเหรียญ เนื้อผงพุทธคุณหน้ากากทองคำฉลองอายุ 99 ปีหลวงปู่ฮกวันนี้ก็เลี่ยมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะห้อยไปด้วยเพื่อเป็นสิริมงคล เดี๋ยวก็เดินทางกัน นี่ก็เป็นจำนวน รถ ที่มาจอด สันนิษฐานว่าน่าจะมา กราบหลวงปู่ฮกแล้วก็ รับรูป แจก รูปเหมือนเขาเรียกอะไรนะรูปขนาดห้อยคอ หลังทองเหลือง ก็ ยังมีปริมาณไม่มากถ้าใครมาก็น่าจะทันเพราะว่าสร้างจำนวน 5,000 เข้าวัดแล้ว โอ้คนต่อแถวจำนวนมากเลย นี่คือจำนวนคนที่ต่อแถว ขนาดเรามาเช้าแล้วเนี่ย 7 โมงจะ 8 โมง คือจำนวนคน แล้วเราก็เจอปลายแถวแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ต่อแถวก่อน นี่ก็คือหางแถวที่เราจะต่อกัน
เอาไหมโรตี
ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรูปขนาดห้อยคอหลังทองเหลือง เราก็จะเดินทางกลับกัน เมื่อกี้ก็ต่อแถวยาวมาก ตอนมา 7 โมง 57 ตอนนี้ 9 โมง 58 ก็ 2 ชั่วโมง ก็จะเดินทางกลับกัน นี่ก็เป็นรูปถ่ายขนาดห้อยคอ นี่ที่เราไปต่อแถวเอามาเมื่อสักครู่ สร้างจำนวน 5,000 บาน ด้านหลังจะเป็นแผ่นทองเหลือง แต่ว่าไม่มีตอกหมายเลขนะ มีแต่โค้ด โค้ดนี่น่าจะเป็นฮอนกฮูก ฮก นี่ ก็คือฮอนกฮูก มาจากคำว่าฮก เป็นแผ่นทองเหลือง ไม่มีหมายเลข สร้างจำนวน 5,000 บาน ในที่สุดเราก็ได้มาบูชาเป็นที่เรียบร้อย แจกฟรีสำหรับวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ใครที่มากราบสักการะหลวงปู่ ทางหลวงปู่ก็จะแจกให้คนละ 1 บาน รูปขนาดห้อยคอหลังทองเหลือง นี่ก็คนเยอะมาก วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ ได้มาสมใจหมาย